ภาพจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลปากชมจังหวัดเลย บันทึกเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามาภายในโรงพยาบาลช่วงกลางดึก พร้อมอาวุธเพื่อมาตามหาคู่อริที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาล หลังมีเรื่องชกต่อยกันที่ร้านคาราโอเกะในอำเภอปากชม ในคืนวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนมีการแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียล เพราะคดีความไม่คืบหน้า และผู้ก่อเหตุกระทำกันอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
โอ้ยตายตายค้าง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากชมที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าทั้งสองกลุ่มมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาจากร้านคาราโอเกะ ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะถูกส่งตัวมารักษาแผลที่ศีรษะ แต่ไม่นานก็มีอีกกลุ่มได้ขับรถกระบะพร้อมกับพวกประมาณ 15-20 คน ตามมาที่หน้าโรงพยาบาล และเดินค้นหาตามห้องต่างๆกว่า 1 ชั่วโมง ทำให้พยาบาลเวรต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะมีการยิงปืนถึง 2 ครั้ง หลังเกิดเหตุตำรวจก็ยังไม่สามารถนำตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาลงโทษตามกฎหมายได้